เพื่อนเพื่อนจ๋า วันนี้แม่ปั่งจะพาแกงเห็ดไคนะคะ เห็ดไคก็ไม่รู้ เนี่ย เห็ดดอกเดียว มีแต่เห็ดไคอย่างเดียวนะจ๊ะ เนี่ย เครื่องแกงพริกเราตำลงไปแล้ว ก็จะมีนางรักนะคะ มีนางรักแล้วก็จะมีนี่ผักติ้ว น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้าแม่ปั่งนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเรามาแกงกันเลยนะคะ ได้เวลาแกงแล้ว หม้อโมโหแล้วนะคะ ตั้งหม้อไว้ตั้งนานนะคะ แล้วก็จะพริกลงก่อน ทีนี้ก็มาเป็นตาของปลาร้าแล้วล่ะ ลงไปหลายเติบ หม้อเดือดสักหน่อยก็จะมาเอาเห็ดเนี่ย ลงไปเลย แกงเห็ดไค เห็ดไคก็ไม่รู้ นี่ ลงไปแล้วก็ปิดฝาก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปทำอะไรเขา ปิดฝาก่อน โอ้ หม้อกำลังโมโหเลย แล้วก็จะเหยาะน้ำปลาลงไปนิดนึง ผงปรุงรสนะคะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่มากแซ่บมาก นี่ เห็นไหม หม้อกำลังโมโหพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดไค ผักติ้วเราจะต้องใส่ก่อนนะคะ ใส่ผักติ้วก่อน กลัวมันจะไม่เปรี้ยวง่าย ใส่มากก็ไม่ได้ ใส่หลายมันก็สิส้มโพดอีแม่เอ้ย เห็ดผู้ใดก็บ่ฮู้ ข้อยก็แกงเห็ดไค หม้อโมโหใหญ่เลย บ่เป็นตาส้มเว้ย เอา บ่ส้มก็ใส่ลงไปให้มันเบิด เรามีต้นเองไปกลัวอะไร ปิดฝาไว้ก่อน ปึ๊บ ไหนดูซิสุกหรือยัง โอ้ สุกแล้วแบบนี้ก็ใส่ผักนางตู่ลงไปได้เลย หอมเด้ แกงเห็ดไคนี่ แกงเห็ดไค บรรดาเห็ด มีเห็ดไคเนี่ยอร่อยที่สุด หอม เสร็จแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้ สุกแล้วจ้า อาหารพื้นบ้านอีสานแท้เด้อจ้าเด้อ แกงเห็ดไค แกงเห็ดใครก็ไม่รู้นะคะ มันอยู่ในหม้อแล้วเรียบร้อย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่ปั่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ